สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง SNACKBOY Channel นะครับ ตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้าไปที่ Vaccination Center นะครับ วันนี้ผมจะไปฉีดวัคซีนนะครับผม ถ้าอยากรู้ว่าการฉีดวัคซีนของที่นิวซีแลนด์มันเป็นยังไงก็รอติดตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผม วัคซีนที่นิวซีแลนด์นี่จะมีแค่ตัวเดียวนะครับผม เป็นไฟเซอร์ จะไม่มียี่ห้ออื่นเลย จะมีแค่ไฟเซอร์ตัวเดียวเท่านั้นเลยที่นิวซีแลนด์ จริงๆแล้วที่นิวซีแลนด์นี่ จะต้องรอคิวนะครับ คือแบบว่าจะให้frontline กลุ่มเสี่ยง แบบพวกทำอาชีพเกี่ยวกับ สายการบิน โรงแรมกักตัว หรือพวกบ้านพักคนชราอะไรพวกเนี้ย พวกที่อยู่frontline นะครับ พวกกลุ่มเสี่ยงคือจะได้ฉีดก่อน แล้วพวกคนทั่วไปแบบทำงานอาชีพทั่วไปก็จะต้องเป็นกลุ่มสุดท้ายเลย เพราะว่าเมื่อวานผมลองโทรไปจองแล้ว มันบอกว่าผมยังไม่สามารถ book ได้ ยังไม่สามารถฉีดได้ เพราะว่าผมไม่ใช่คนกลุ่มเสี่ยงนะครับ ต้องรอคิว แต่ทีนี้ผมถามเพื่อนนะครับ เห็นเพื่อนไปฉีดกันลง story กัน ผมก็ถามว่า book ได้แล้วเหรออะไรยังไง เขาก็บอกมาว่าฝั่งแถวบ้านเขาอะฝั่ง South ของโอ๊กแลนด์นี้มัน book ได้ แล้วก็จะ walk in ก็ได้บางสาขาบาง center นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะลองวิ่งไปดู วิ่งไปถามเขาว่าฉีดได้ไหม ถ้าวันนี้ฉีดได้ผมก็จะ ลองฉีดดู แต่ถ้าฉีดไม่ได้หรือต้อง book ไว้ ก็เดี๋ยวจะลอง book วันหลังค่อยมาใหม่ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าจริง ๆ แล้วผมยังไม่ได้อยากจะฉีดนะวัคซีนเนี่ย แต่พอดีมีเหตุจำเป็นนิดหน่อย เพราะเอาจริง ๆ แล้วผมไปดูพวก vaccination center ของที่นิวซีแลนด์ตามจุดต่างๆอะ คือคนไปน้อยมากนะครับ ผมคิดว่าคนยังไม่ค่อยอยากจะฉีดวัคซีนเท่าไหร่ที่นิวซีแลนด์นะ เพราะว่าที่นี่มันไม่มีโควิดใช่ไหมครับ คนก็ไม่รู้จะฉีดกันไปทำไม โล่งมากๆ ไม่มีคนต่อคิว พนักงานก็ยืนเล่นกัน เพราะว่าไม่มีคนมาฉีดวัคซีนใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้าไปทาง South เดี๋ยวดูกันว่าฝั่ง South คนจะเยอะไหมนะ แล้วก็มันจะเข้มงวดเหมือนฝั่ง West บ้านผมหรือเปล่า เดี๋ยวรอไปดูกัน ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วครับผม ตอนแรกเขาว่าไม่ให้เข้านะครับ เป็นสำหรับ Booking Only เขาถามว่าทำอาชีพอะไร ผมบอกว่าทำ construction นะครับ ต้องเจอคนหลายคน คนเยอะๆ เขาก็เลยแบบอนุญาตให้เข้ามาได้ ใจดีอยู่ถือว่าใจดีอยู่นะ ตอนแรกเขาบอกว่าไม่ให้ ยังไงก็ต้อง Booking อย่างเดียวนะ ตอนนี้กำลังต่อคิวอยู่ นี่ มีพนักงานกำลังตรวจชื่อเช็คชื่อให้เซ็นกรอกโฟมนะครับ Hello.
The first or second dose?
The first one?
What time's your appointment?
Um, I didn't have appointment, but
Walk-in?
yes, okay.
Is it, are you from Otara?
No.
Okay. You haven't traveled overseas, have you?
No.
Follow the black car in front of you, okay?
Thank you very much.
Thank you.
อ่า ได้ที่จอดแล้ว สงสัยต้องกรอกฟอร์มกันนะครับเนี่ย เนี่ยฟอร์มก็จะประมาณนี้ เราต้องกรอกฟอร์มก่อนเข้าไป ตอนนี้กำลังรอต่อคิวอยู่นะครับ เขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะ ผมแอบถ่ายเฉยๆ ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่ได้ฉีดเข็มอย่างนี้มาสิบห้าปีแล้วมั้ง ไม่ได้ฉีดยาใส่ร่างกายเนี่ย ก็ค่อนข้างตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้จะเจ็บหรือเปล่า เขามีป้ายอยู่ห้ามถ่ายวิดีโอนะ เดี๋ยวผมฉีดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะออกมาอัดอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ออกมาจากที่ฉีดแล้วครับ มา ฉีดเสร็จแล้วครับ โดสแรกนะครับ เข็มแรก นี่จะให้ดู นี่เป็นแบบว่าให้อ่านขั้นตอนการฉีดไฟเซอร์ที่นิวซีแลนด์ มาเดี๋ยวผมจะอธิบายขั้นตอนแต่ละขั้นตอนที่ผมเข้าไปเมื่อกี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมฉีดเข็มแรกมาแล้วฮะ ฉีดโดสแรกมาแล้ว นี่ไฟเซอร์ของนิวซีแลนด์นะครับ ก็เข้าไปเมื่อกี้เขาไม่ให้อัดวิดีโอนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าขั้นตอนที่ผมเข้าไปในฉีดวัคซีนเมื่อกี้นะ ก็อย่างแรกเราก็จะได้แบบฟอร์มนะครับ เป็นแบบฟอร์มให้เรากรอกชื่อกรอกที่อยู่เบอร์โทรอะไรนู่นนี่นั่นทั่วไปตามขั้นตอนของนิวซีแลนด์ ทีนี้เขาก็จะให้เราต่อคิว ให้พนักงานเขายืนยันที่อยู่นู่นนี่นั่น แล้วก็จะให้สติกเกอร์ แปะชื่อมาให้แปะที่ตัวอย่างนี้ เราก็แปะไป แล้วก็เดินตามแถวเข้าไปนั่งรอคิว สักพักหนึ่งรอเขาเรียก พอเรียกเสร็จเขาก็จะให้เข้าไปตรวจเบอร์ เอ็น เอช ไอ นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นเบอร์ เอ็น เอช ไอ ที่ผมไม่มี <laughs> ต้องทำใหม่ณจุดที่ฉีดวัคซีนเมื่อกี้ เพราะว่าผมไม่มีนะครับ หมอประจำตัวผมก็ไม่มี เพราะว่าผมไม่เคยทำ จี พี หรือ Family Doctor นะครับ ผมไม่มี เขาบอกว่าคุณอยู่นิวซีแลนด์มากี่ปีแล้วเนี่ย ทำไมอยู่มาตั้งนานขนาดนี้ยังไม่มี Family Doctor หรือว่า เอ็น เอช ไอ Number นะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะอธิบายเขายังไง เพราะว่าผมไม่เคยไปโรงพยาบาล ไม่เคยป่วย ไม่เคยไปติดต่อหมออะไรเลยนะครับ ตั้งแต่อายุสิบขวบสิบกว่าขวบนี่ก็คือไม่เคยไปโรงพยาบาลเลย ก็ข้ามขั้นตอนนั้นมาปุ๊บ พนักงานก็จะส่งเรามาอีกคนนึง เพราะว่าผมต้องมาทำ เอ็น เอช ไอ number ใหม่ใช่ไหมครับ ก็นั่งทำประมาณ สิบ กว่านาที แล้วก็ไปถึงขั้นตอนต่อไปที่เราต้องไปนั่งเก้าอี้รอฉีดวัคซีน ระหว่างที่นั่งรอผมก็นั่งลุ้นมากๆนะ เพราะว่าไม่ได้ฉีดเข็มเข้าร่างกายอย่างนี้มาก็เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะ เอาจริงๆ ไม่ได้ฉีดวัคซีนอะไรเลยมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วผมก็ตื่นเต้นนิดนึง ว่ามันจะเจ็บไหม มันจะอะไรไหม พอหมอเรียกเข้าไปในห้องเพื่อจะฉีดวัคซีนปุ๊บ ก็เข้าไปก็ถามนู่นนี่นั่น how are you good ก็ถามข้อมูลทั่วไปตามปกติ ทีนี้พอหมอหยิบเข็มขึ้นมาฉีด หมอถามว่าจะฉีดด้านขวาหรือด้านซ้าย ผมก็เลยเรียกแขนซ้ายนะครับ พอผมเลือกแขนซ้าย หมอก็หยิบเข็มขึ้นมาเลย จิ้มโบ๊ะเข้าไป แค่เสี้ยววิฮะ เสี้ยววิไม่ถึงหนึ่งวิ จิ๊บ แล้วก็ดึงเข็มออกเสร็จปุ๊บ ผมก็หันไปถามหมอ เสร็จแล้วเหรอหมอ หมอบอกเสร็จแล้ว รู้สึกอะไรไหม บอกไม่ ไม่รู้สึกอะไรเลย บอกมดกัดยังเจ็บกว่านี้อีกนะ หมอก็บอก ใช่ มันอย่างนี้แหละ คนกลัวไปงั้นแหละ จริงๆแล้วมันไม่เจ็บหรอก <laughs> แต่จะบอกอะไรให้นะ หมอที่ผมฉีดเนี่ย น่ารักมาก ไม่จีนก็เกาหลีเนี่ยแหละ พูดจาดีมากเลย น่ารักน่ารัก ก็พอฉีดเสร็จปุ๊บ เขาจะให้เดินออกมาห้องข้างหลังนะครับ ให้เราไปนั่งรอดูอาการ ยี่สิบ นาที ก็คือเขาจะให้ทุกคนที่ฉีดอะไปนั่งอยู่ในห้องใหญ่ๆ ใส่มาสก์แล้วก็นั่งอยู่ตรงเก้าอี้ ยี่สิบ นาที เพื่อรอดูอาการเผื่อมีใครที่แพ้หนักๆ หรือเป็นอะไรเป็นลมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมนั่งรอก็นั่งเล่น Facebook นั่งเล่น ไอ จี รอไปเรื่อยๆ พนักงานก็เดินมาบอกว่าเรากลับได้แล้ว ก่อนจะกลับเขาก็มาอธิบายว่าเราต้องทำยังไง เตรียมตัวยังไงสำหรับคืนนี้ เขาก็บอกว่าให้พยายามขยับแขนที่เราฉีดวัคซีนเยอะๆ แบบเหมือนออกกำลังกายนะครับ ให้เราขยับเยอะๆ เพื่อที่ว่าวัคซีนจะได้กระจายไปในร่างกายได้อย่างไวขึ้น แล้วเราก็จะไม่เมื่อยแขนไม่ปวดแขนนะฮะ เพราะวัคซีนจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่ขยับเยอะๆ อาจจะมีอาการปวดหัวนิดหน่อย ปวดเมื่อยร่างกาย ให้เตรียมตัวสำหรับคืนนี้นู่นนี่นั่นก็ทั่วไปแล้วครับ ไม่มีอะไรหรอก แล้วเขาก็บอกว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆ จะได้ช่วยอีกทางหนึ่ง นี่ก็จะเป็นขั้นตอนทั้งหมดสำหรับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ที่นิวซีแลนด์เข็มแรกนะ เข็มแรก เข็มสองเดี๋ยวเขาจะเทคมาอีกทีหนึ่งว่าจะให้เรามาวันไหน ตอนนี้อาการผมก็ปกตินะ ไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่ปวดไม่เท่าไหร่ ขยับได้ปกติ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูอาการคืนนี้ เดี๋ยวมาอัปเดตอาการอีกทีหนึ่ง คืนนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฉีดไฟเซอร์นี้มันจะมีผลกระทบต่อร่างกายยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าวัคซีนเนี่ย ผลกระทบต่อร่างกายนี้จะแตกต่างกันนะครับ ทุกคนจะไม่มีอาการเหมือนกัน แตกต่างกัน เพราะว่าเซลล์ในร่างกายหรือว่าภูมิคุ้มกันภูมิแข็งแกร่งในร่างกายของคนเรามันไม่เท่ากันนะ ก็เดี๋ยวดูว่าคืนนี้จะรอดหรือไม่รอดนะฮะ เอ่อนี่ก็จะเป็นอัปเดตอาการนะครับผมหลังจากที่ฉีดไฟเซอร์มาได้หกชั่วโมงแล้ววันนี้ผมเริ่มฉีดตอนสองโมงบ่ายสองโมงสิบตอนนี้มันก็สองทุ่มกว่าๆแล้วก็อาการตอนนี้ผ่านมาหกชั่วโมงยังไม่รู้สึกอะไรนะครับผมปวดแค่ช่วงต้นแขนช่วงนี้แค่นี้บริเวณแค่นี้นิดเดียวปวดแบบเบาๆนะสามารถยกของยกอะไรได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยมันก็แค่หกชั่วโมงนะครับเดี๋ยวต้องรอดูอาการของคืนนี้ว่าจะหนักหรือจะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผมรอดูว่าจะเป็นยังไงคืนนี้สวัสดีครับตอนนี้มาอัปเดตอาการในเช้าวันถัดมานะฮะตอนนี้แปดโมงเช้าแล้วก็ไม่มีอาการอะไรนะครับผมก็แค่ปวดแขนตรงที่ฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับผมแต่ก็ขยับได้ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีอาการปวดหัวตัวร้อนปวดร่างกายอะไรไม่มีเลยนะครับก็คิดว่าน่าจะไปทำงานได้อยู่นะวันนี้เพราะว่าไม่รู้สึกอะไรเลยแขนซ้ายก็ไม่เป็นไรปกติมากไม่รู้ว่าคนฉีดไฟเซอร์ทุกคนจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับแต่สำหรับผมฉีดไฟเซอร์เข็มแรกก็ไม่เป็นไรครับไม่ปวดหัวไม่ปวดตัวตัวไม่ร้อนไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลยปกติทุกอย่างครับก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะลุกไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็แต่งตัวไปทำงานละก็ไฟเซอร์ที่นิวซีแลนด์นี้ฉีดฟรีนะครับไม่ได้เสียตังค์ฉีดเราจ่ายภาษีอะไรไปเขาก็เอามาซื้อตรงนี้รัฐบาลก็กำลังจะซื้อเพิ่มอยู่เพราะว่าตอนนี้วัคซีนก็ไม่พอนะส่วนเข็มสองต้องรอพนักงานเขาเทคมานะครับส่งข้อความมาว่าเราจะไปฉีดเข็มสองได้เมื่อไหร่เดี๋ยวเข็มสองก็จะอัดให้ดูอีกทีหนึ่งครับว่าเข็มสองจะมีอาการข้างเคียงอะไรหรือเปล่าก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามรับชมคลิปของผมคลิปนี้สำหรับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ที่นิวซีแลนด์เดี๋ยวไปแล้วครับผมไว้เจอกันอีก อี พี ที่สองครับผมตอนที่ฉีดเข็มที่สองเดี๋ยวผมจะอัดให้ดูอีกทีหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับปกติดีฮะไม่ปวดหัวไม่ปวดตัวฟิตทำงานได้